Live สดประกันสังคมวันนี้ เจอถล่มเละ ผู้ประกันตนแห่ทวงคืนเงินชราภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง วันนี้ก็เป็นประจำเช่นเคยทุกๆวันศุกร์การ Live สด Facebook สถานีประกันสังคม เจอผู้ประกันตนถล่มเละ แห่ทวงคืนเงินชราภาพมาตรา สามสิบสาม ขอเยียวยาบ้างแก้เดือดร้อน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม การ Live สดสถานีประกันสังคมวันนี้เจอถล่มเละ ผู้ประกันตนแห่ทวงคืนเงินชราภาพมาตรา สามสิบสาม ขอเยียวยา บ้างแก้เดือดร้อน วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานประกันสังคม ได้จัดรายการสถานีประกันสังคม ผ่านช่องทาง Live สดทาง Facebook เพื่อเผยแพร่ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ รวมถึงตอบคำถามของนายจ้างและผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ประเด็นต่างๆที่ผู้ประกันตนสงสัย เช่น การจ่ายเงินสมทบกองทุนทดแทนของนายจ้าง การสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินชราภาพเป็นต้น แต่ใน Live สดดังกล่าวนั้น ผู้ประกันตน บางส่วนยังไม่พอใจในการตอบคำถามและเข้าไปโจมตีการทำงานของสำนักงานประกันสังคมเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ ต้องการเงินสมทบชราภาพคืนในเวลานี้ เนื่องจาก ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า และสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำ นอกจากนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งเป็นลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ต้องการให้มีมาตรการเยียวยาเพิ่มขึ้น เพราะได้รับความเดือดร้อน จาก โควิด สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ในครั้งนี้ แต่หลายกรณีไม่ได้เขียนในมาตรการเยียวยาไว้ เช่น สถานประกอบกิจการที่ไม่มีลูกค้าและ ปิดกิจการลงชั่วคราว แต่ลูกจ้างไม่สามารถยื่นขอรับเงินเยียวยาโควิด สองพันสิบเก้า ได้ เพราะไม่ใช่การปิดกิจการจากคำสั่งของรัฐเป็นต้น ซึ่งขอยกตัวอย่างคอมเมนต์จากผู้ประกันตนหลายๆคนให้ฟังกันนะครับ เช่น ขอมาตรการ สามสิบสาม คืนหน่อยนะคะ เงินสมทบชราภาพของเราเราต้องการ สวัสดีค่ะ คุณพี่ที่น่ารักของน้องทั้งสองท่าน พวกเราขอเงินสมทบคืน หูหนวกตาบอด หรือไม่ ควรแก้กฎหมาย ค่ะ ไม่ใช่มานั่งแถ แต่ละคอมเมนต์คือเสียงของผู้ประกันตน พวกคุณควรให้เขามีสิทธิ์เลือกรับเงินคืน อาจจะส่งมาแล้วครบ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี แล้วควรให้เขาเลือกที่จะรับเงินคืน ตอนนี้ทุกๆคน ออกมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม บ้างเถอะนะคะ ไม่เคยมี ไม่เคยทำ ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ยุคนี้ต้องคิดไว แก้ปัญหา ช่วยเหลือด้วยความจริงใจ ต้องทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบันบ้างนะคะ พรบเขียนมาหลายปีแล้ว เยียวยาไปบ้างเถอะนะคะ คนไทยด้วยกัน ยิ้มไปด้วยกันนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ อย่างไรนะครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เลขาสำนักงานประกันสังคม ควรออกมาเคลื่อนไหวแบบจริงจังได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเห็นชัดเจน และหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างได้เลยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ